วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ประกาศวิสัยทัศน์ Thailand Vision Ignite Thailand จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่ง มุ่งเป้าพัฒนาประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลก ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืน ครอบคลุมทั้งการท่องเที่ยว การรักษาพยาบาลและสุขภาพ อาหาร การบิน การขนส่ง การผลิตยานยนต์แห่งอนาคต เทคโนโลยีและการเงิน โดยตั้งเป้าประเทศไทยจะก้าวเป็นที่หนึ่งของภูมิภาคด้วยข้อได้เปรียบของประเทศไทย ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยว ภูมิอากาศที่อบอุ่นตลอดปี โครงสร้างที่พร้อมต่อยอด และที่สำคัญคือศักยภาพของคนไทย ซึ่งตลอด หก เดือนที่ผ่านมา รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศด้วยความสามัคคี ความร่วมมือของทุกคน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทำให้ไทยก้าวเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยว เพราะนักท่องเที่ยวเดินทางมาไทยมากเป็นอันดับ แปด ของโลก นำรายได้เข้าสู่ประเทศ สองจุดสาม ล้านล้านบาทในช่วง สี่ ปีข้างหน้าอย่างมหาศาล รวมทั้งมีมาตรการท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อดึงศักยภาพ การยกระดับเมืองรอง ดังนั้นจะต้องได้รับการส่งเสริมต่อยอดทุกรูปแบบ ทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว
เราจะต้องชวนเชิญให้ชาวโลกมาเที่ยวเมืองไทย โดยการที่เราจะจัดงานศิลปะวัฒนธรรมคอนเสิร์ตระดับโลกจะพยายามทำให้เกิดขึ้นแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ที่จัดคอนเสิร์ตปรับเวลาในการขายแอลกอฮอล์เหล่านี้นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของโลกที่มันเปลี่ยนไป เราเป็นประเทศที่ต้องยอมรับว่ามี โครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมที่สุดใน ซี แอล เอ็ม วี ก็มีการคุยกันระหว่างผู้นำของอาเซียน ว่าใช้ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในการยกระดับการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็สามารถเดินทางไปในภูมิภาคนี้ได้อย่างสะดวกสบาย เราจะเป็น destination ใหญ่ มีขนาดเศรษฐกิจที่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านคน พร้อมที่จะเป็นโฮมสเตย์ให้กับชาวโลก
นอกจากนี้รัฐบาลตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์แห่งอนาคต มีเป้าหมายจะได้แผนการลงทุนกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ได้หารือพูดคุยกับบริษัทยานยนต์ไปมากกว่า สิบ ราย และมีการตอบรับจะลงทุนในประเทศไทยแล้วมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เนื่องจากเศรษฐกิจไทยเติบโตแบบก้าวกระโดด ในวันนี้ที่อุตสาหกรรมกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่รถ อี วี ประเทศไทยมีผลตอบรับที่ดี เนื่องจากประเทศไทยมีความพร้อมในทุกซัพพลายเชน มีผู้ผลิตชิ้นส่วน วิศวกรและโปรแกรมเมอร์ที่มีศักยภาพ รัฐบาลจึงมีแผนจะส่งเสริมอุตสาหกรรมรถ อี วี ตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่การค้นคว้าวิจัย การผลิตชิ้นส่วนยางรถยนต์ แบตเตอรี่ อะไหล่ การประกอบ การบำรุงรักษา ทำให้เกิดเป็นอีโคซิสเต็มที่สมบูรณ์ในประเทศ
ยังไงเสีย supply chain ทั้งหมดก็ต้องมีการปรับตัวที่จะเข้ามาสู่ อี วี ให้ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญแล้วก็เรามั่นใจครับว่าประเทศไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันหนึ่ง ยังมีอีกสองบริษัทใหญ่ที่ยังตามจีบอยู่ เครือ Volkswagen ที่เป็นเจ้าของบริษัทที่มีรถอยู่ในเครือ ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ยังไม่มีโรงงานผลิตที่นี่ เดือนหน้าจะเดินทางไป พร้อมกับทางท่านเลขา บี โอ ไอ แล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวข้อง ก็จะไปพูดคุยอีก ก็จะไปดึงเข้ามาอีก ประเทศไทยจะต้องเป็นจุดศูนย์กลางให้ได้
ขณะที่นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.สรุปภาพรวมเดือนมกราคมปีนี้มีรถยนต์ไฟฟ้านำเข้าที่จดทะเบียนจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบสี่ คันซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีจำนวนยอดจดทะเบียนเกิน หนึ่งหมื่น คันและในปีนี้คาดว่าจะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นยอดผลิตทั้งปีคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คันเนื่องจากในช่วงสองปีที่ผ่านมาผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ได้รับเงื่อนไขสนับสนุนจากรัฐบาลพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขรายงาน